อ่ะนะมาอีกแล้ว เดินเตะไปเตะมาอยู่เนี่ยนะ สองตัวนี้เท่ากับไก่ตัวหนึ่ง มาแล้ว เพื่อนไม่ได้รับเชิญมาแล้ว ดูแลกันดีแท้ เออ อีกตัวก็หลับตาปิปิ ดูสิ อยู่ๆก็มาคอเคลียร์คอเคลียร์กันอยู่ต่อหน้าเนี่ย ดูสิ เออ ถ้าผู้ชายดูแลผู้หญิงเหมือนนกดูแลกันอย่างนี้ดีเนาะ คงน่ารักอ่ะ ดูสิ มันดูแลคู่มันดีมากเลย ตัวนี้ก็นอนเฉย ดูนี่ โอ้ ถ้าป้อนข้าวได้ก็คงป้อนนะนะ โอ้ย ดูแลเขาแล้วก็มากางปีกให้กับตัวเอง ถ่ายนกให้ดูค่ะ นกมันชอบอยู่กับคน ไม่ไปไหนมันอยู่เนี่ยป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่แถวเนี้ย นกเขาใหญ่ ตอนแรกนึกว่านกเขาทองไม่ใช่ นกเขาทองมันจะเป็นสีทอง อันนี้มันเขาเรียกนกเขาใหญ่ ตัวมันใหญ่มาก มันจะมีนกเขาใหญ่ นกเขาสีทอง แล้วก็นกเขาชวา นกเขาชวาตัวเล็กๆ อันนี้นกเขาใหญ่ ที่มันขัน เขาสีทอง รู้สึกจะตัวเล็กกว่านี้หนึ่งนิดหนึ่งแต่ว่าตัวมันขนมันจะออกเป็นสีทองขนเหลืองๆนิดนึง อยู่ๆก็มานั่งทำความสะอาดให้กันอยู่ตรงเนี้ย ดูแล้วก็น่ารักดีค่ะมันไม่ไปไหน ดูดิ ดูดิ โอ้ย มีที่ไหนคะนกที่อยู่ตามป่าตามเขาที่เราเข้าใกล้ไม่ได้อะมันจะมาคอเคลียร์คอเคลียร์กันอยู่ต่อหน้าเราได้ อยู่ๆก็มานั่งอยู่ต่อหน้าเราดูดิ <laughs> ดูแล้วก็ตลกดี นี่แหละค่ะ ใครที่อยู่เข้าใกล้นกเขาไม่ได้จะถ่ายให้ดูเนี่ยคือนกธรรมชาติ นกไม่ได้เลี้ยงเลยนกธรรมชาติ เขารู้ว่าคนไม่ทำร้ายเขาเขาก็มาอยู่กับเราดูสิ ดูดิ ไซส์เขาอยู่นั่นแหละ นี่ ถ้าเป็นคนนี่เขาเรียกว่ายังไงเนี่ย แต่งตัวให้กันเหรอ ตัวมันใหญ่มากเลยนะ ดูดิ ทำให้เขาเสร็จตัวเองก็ไปกางปีกเอง ไม่ไปไหนอ่ะอยู่เนี่ยนะพ้นเปี้ยนพ้นเปี้ยนอยู่เนี่ย พี่หวานก็นอนมองอยู่เนี่ย บอกแล้วมาจ้องหน้าพี่หวานอีกเดี๋ยวแต่เดี๋ยวพี่หวานตะครุบเอา พี่หวานก็นอนทองไม่รู้ร้อน ถ้าเป็นอยู่ตามบ้านนอกเราเนาะ จับไปกินแล้วเนี่ย สมัยเด็กๆเนี่ยก็เคยกินนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่กินแล้วพวกสัตว์ป่า สมัยเด็กนี้เราไม่มีอะไรกินเนาะอดอยาก อยู่บ้านนอก ทุกวันนี้เรามีกินแล้วเราก็ไม่ต้องไปเบียดเบียนเขา มีอาหารให้เราซื้อกินมีเยอะถ้าเรามีตังเราก็ไม่ซื้อไม่มีตังเราก็หากินธรรมชาติแต่ว่า สัตว์พวกนี้ไม่อยากจะเบียดเบียนเขา อันนี้ก็นกพิราบอันนั้นก็นกเขาชวา เนี่ยนกเขาชวาตัวเล็กๆ เนี่ย มาอีกตัวแล้ว เวลามาก็มาแบบเนี้ย เนี่ย เกี่ยวขาราศีกัน เนี่ย มาเป็นคู่ไปแล้ว สาวมาหนุ่มก็ตามมา ส่วนคู่นี้ก็จู๋จี๋กัน <laughs> ดูแล้วก็ น่ารักดี ถ้าเราไม่ไล่ก็ไม่ไปนะคะเนี่ย อยู่อย่างนี้แหละ ไอตัวนี้ก็สบายสบายให้เขาจิกให้อยู่นั่นแหละ ดูดิ สู้บ่ไปใส่บ่สู้ สู้สิอยู่นี่บ่ สู้สิว่ากันอยู่นี่บ่ บ่ไปใส่บ่ หูเรื่องบ่เว้านี่ ไปตะตีเนาะ มันเฉียว ไม่ให้คนนั่งทายอยู่นี่เป็น10 นาที เราจะไปหาที่ไหนได้คะเนี่ย นกเราไม่ได้เลี้ยง อยู่ตามธรรมชาติ มานั่งคอเคลียร์ให้เราถ่ายคลิปอยู่เนี่ย ดูสิ ลองเข้าไปใกล้ๆสิ นี่ใกล้มากเลยนะเนี่ย ห่างกันแค่ฟุตเดียว เห็นไหม ห่างกัน2 คืบ ดูดิ ห่างกันแค่2 คืบเอง จับตัวได้เลยนะเนี่ย ห่างกันไม่ถึง2 คืบแล้ว ไม่ไปจริงอ่ะ เริ่มขยับนะ โอ้ย อันนี้ก็เรียกหาสาวแล้วสาวบินหนีเมื่อกี้เนี่ย ดูสิ ซูมเข้าไปใกล้ๆก็ไม่หนี ก็ไม่ไป โอ้ ก็น่ารักแท้ จับโตไปเลี้ยงเลยดีไหมนี่ เอาบ่ ไปแล้วละ เมื่อยแขนละ โอ้ย